สำหรับบูธถัดมานะคะที่เห็นเขียวๆอยู่ด้านหลังแอมนี้นั่นก็คือบูธของ Oppo นั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะคะ ก็มีให้เพื่อนๆเลือกมากมายเลย รวมไปถึงของแถมอีกด้วย และรุ่นที่แอมถืออยู่ในมือนี้นะคะ นั่นก็คือ Oppo R7 Plus ค่ะ ด้วยสเปคที่ค่อนข้างแรงคุ้มค่ากับราคาแล้วเพื่อนๆยังได้รับในส่วนของแถมอีกด้วยสำหรับเครื่องนี้นะคะยังได้รับในส่วนของประกันถึง 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแตกเครื่องหายหรือว่าเครื่องตกน้ำเนี่ยรับรองว่าเคลมได้อย่างแน่นอน และก็ยังไม่มีเจ้าไหนอีกด้วยนะคะ ที่เคลมในเรื่องของหน้าจอแตกให้กับเพื่อนๆ มาอยู่ที่บูธของ ASUS นั่นเองค่ะ และแอมก็มีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่แอมคิดว่าเพื่อนๆ คนที่ชอบถ่ายเซลฟี่แล้วก็จะต้องชอบอย่างแน่นอน นั่นก็คือ Zenfone Selfie นั่นเองค่ะ ด้วยกล้องของตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้าถึง 13 ล้านพิกเซล อีกทั้งยังให้มุมมองภาพที่ค่อนข้างกว้างค่ะ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็พลาดไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะ เพราะว่าราคาของมันเนี่ยไม่ได้แรงอย่างที่เพื่อนๆ คิดแน่นอน เพียงแค่ 8,990 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าที่เด็ดของทาง ASUS นั้นยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะเขายังมีในรุ่นของ Zenfone 2 Deluxe ที่สเปคเนี่ยแรงมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าให้แรมมาถึง4 GB ที่สำคัญนะคะ หน่วยความจำภายในตัวเครื่องเนี่ยก็ให้มาถึง 128 GB เลยทีเดียว และก็ยังสามารถใส่ micro SD ได้อีกถึง 128 GB เช่นกันค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ซื้อภายในงานยังแถมในส่วนของ Zenpower Power Bank ความจุถึง 9,600 มิลลิแอมป์ให้เพื่อนๆ กลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ สำหรับในบูธถัดมานะคะ เห็นแอมยืนข้าง backdrop แบบนี้แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นบูธโซนี่อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับในงานนี้โซนี่จะเปิดให้จองค่ะในรุ่นของ Z5 แล้วก็ Z5 Compact นะคะ โดยที่ราคาของ Z5 นั้นจะอยู่ที่ 24,990 บาทค่ะ และสำหรับตัว Z5 Compact ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 21,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ
Walking on a dream. How can I explain? Talking to myself. Will I see again? We are always running for the thrill of it.
และอีกหนึ่งบูธนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยพลาดไม่ได้เลยสำหรับงาน Thailand Mobile Expo 2015 นี้นะคะ นั่นก็คือบูธของทาง Microsoft นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นที่น่าสนใจก็เป็น Microsoft Lumia 640 Microsoft Lumia 640 XL ค่ะ และก็ Microsoft Lumia 640 XL LTE ซึ่งราคาของมันนะคะ เป็นราคาที่เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อกันได้สบายๆ ที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นภายในงานนั้นยังมีของแถมให้เพื่อนๆอีกมากมายกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ
Thrill of it, always pushing up the hill, searching for the thrill of it. All and all along we are calling out, not again.
Never looking down, I'm just an aura what's in front of me.
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศและโปรโมชั่นดีๆ ในงาน Thailand Mobile Expo 2015 ที่แอมและทีมงาน SPECPHONE นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนั้นที่อยากได้โทรศัพท์ รับรองเลยค่ะว่างานนี้เพื่อนๆเนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ตุลาคมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันในงานนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ